มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่บ้านป้าสลวน กระหมาย อายุ เจ็ดสิบสาม ปี มื้อนี้มาเบิ่งป้าตำผ้าขาวหัว
อืม
อันนี้เป็นผ้าขาวหัวจกเนาะ
เออ
ป้า
จกเอาทั้งพื้นเรียบร้อย
จกเป็นลายม้า ใช้เวลาโดนบ่ผืนหนึ่งอะค่ะ
อุ้ยสองชั่วโมง
บ่ สองชั่วโมงอะ
ข้างเดียวได้
อ๋อ
จกนะค่อยเนี่ยแล้วเวลาเวลานั่นพอฮอดนั่นแล้วเขาจะต้องได้จกทางนี้ไปเออ
จกสลับกันน่ะ
จกสลับต้องจกหัวไปหาตีน
อ๋อ
พอเพราะว่าฝืนอันทางอีกข้างหนึ่ง
เฉพาะจกนี่สองชั่วโมง
เออ
แล้วตำผืนนี่เกะ
ก็
รวมทั้งหมดทั้งผืนเนี่ย มื้อหนึ่งได้จักผืน
ตำผืนนี่
มื้อหนึ่งได้ฮอดผืนบ่
เขาก็ว่าถ้าเฮาเอ็ดแท้มันก็ได้
อ๋อ ก็เฉลี่ยว่ามื้อละ
เออละ
มื้อละผืนบ่
เออ
อ่า ขาวหัวผืนหนึ่งนี่ความ ความยาวมันก็วาหนึ่งอะ
วาหนึ่งแล้วมันก็ประมาณหลายเติบได้เพราะว่าแต่นี้เฮาเอ็ดยาวอะ
ค่ะ เพิ่นเซอฟืมจากลบคะขาวหัวเนี่ย
ปืนสิบแปดสิบเก้า
คือเท่าแต่ก่อนเลยแม่นบ่
แล้ว เออเข้าแต่ก่อนแล้วแต่ผืนหนึ่งนี้สองเมตรประมาณสองเมตร
อืม ป้าตำหุมาโดนเข้าเลยแล้วคะ จักปีแล้ว ตั้งแต่อายุเท่าเหลอ
ตั้งแต่ออกโรงเรียนป สี่ มาเลย <laughs> ก็
บู
ก็เอ็ดมา
๊ย ป.สี่ แต่ก่อนนี่อายุเท่าเหลอล่ะ ฮอด
ก็เหลือละสิบเท่าเหลือนึงวะ
ฮอด เนาะ
เออ
น้อยๆอยู่เลย
มาซะยังมาซะฮอดสิบห้าได้เขาว่าเนาะ
เออ แล้ว แล้วไทยแต่ก่อนนี้ตำหูเป็นทุกคนบ่
เออ
ป้า
เพราะว่าออกโรงเรียนมาเพิ่นก็บ่ค่อยพาเฮ้อไปเรียนไปหังเลยเนาะ
ผู้หญิงก็ต้องตำ ตำหูอยู่บ้านเนาะ
เออตามผู้อยู่บ้าน
นอกจากขาวหัวนี้ป้าตำพี่เหลืออีกแด
ตำผ้าห่ม
ผ้าห่มอะ
เออ
ผ้าห่มพี่เหลือคะ ผ้าห่มจอง
เป็นผ้าห่มลายสอง
ผ้าห่มดำพี่เหลืองี้บ่
อืม
แล้วหมูสิ้นหมูแผ่นพี่เหลือเก๊ตำบ่
นั่นนะ เป็นยังไง ตำมาตำทุกอย่างนะเอาอะ
อ๋อ แล้วเราเฮียนกับเผิมอะคะแม่
เอ็ด แม่แม่เป็นผู้พาเอ็ดอืมเอ็ดลายแล้วก็มึงเอา
อ๋อ บ้านเฮานี่ ผู้หญิงต้องตำหูเป็นหมดเลยเนาะ บ่ได้ซื้อผ้าตลาดนี่เนาะ
เออมึงลายเอามึงหังเอา
แล้วข้าวหัวที่ว่าจกเป็นม้านี่เพิ่นฮ้องว่าข้าวหัว
เอาหัวเก็บมาเก็บมาอืม
เก็บม้าเก็บม้า
อืม
นอกจากม้าแล้วมันมีลายหางอีกคะช้าง
มีสร้าง
เอ็ดช้างบ่ยายอะ
ก็บ่ได้เอ็ดอะเพราะว่า
บ่ได้เอ็ดอะ
อืมเฮาบ่ได้เอ็ดจากเทื่อเฮา
ถนัดม้าเนาะหลายก่อนก็แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะ
อืมถนัดมา อืม
แล้วแต่ก่อนนี้เพิ่นเอ็ดสีพี่เหลือนะคะ นอกจากสีเขียวอย่างนี้นะ ดั้งเดิมแท้ๆนี่เอ็ดแต่เขียวบ่
เออดังเดิมแท้ๆเพิ่นสิซื้อแต่เขียว
อันนี้นี่อันนี้เอ็ดให้แบบเจนี่เอ็ดให้งามๆ
จะนี่มาเป็น
แล้วแต่ผู้มัก
นี่นี่
นี่
เออเขียวอ่อนเขียวแก่
ก็งามดีเนาะ
อืม
เอ็ดสีฟ้า เอ็ด
อืม
เขียวแก่ก็มี
แต่ก่อนเพิ่นเอ็ดแต่อย่างนี้เอ็ดสีเดียว
เขียวแก่อย่างนี้แม่นบ่
เออ
บ้านเฮาแม่นฮ้องสีซิ้วบ่ยังไง
เออสีซิ้วสีซิ้วอืม
สีแก่นะเนาะ สีซิ้วอัน
ซิ้ว
อันนี้ อันนี้เริ่มมีสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็มีสีเขียวอ่อน
อันนี้เพิ่นฮ้องน้ำทะเลไทยแต่ก่อนน่ะเออ
ฟ้าน้ำทะเล เอาหญ่า สีน้ำทะเล
น้ำทะเล
แล้วแล้วฝ้ายสีแดงนี่แกเป็นแดงเบอร์พี่เหรอคะ
แดงเบอร์สามสิบเก้า
แดงสามสิบเก้าแต่ก่อนฝ้ายบ้านเฮาสีตกบ่เอามาตำอย่างเงี้ย
ถ้าเปลี่ยนไฟเกียวตกอ่ะ
แต่ก่อนตกแม่นบ่
อืม
หลังๆมานี่บ่ตกแล้วเนาะ
หลังๆนี่เป็นไฟโทเล
อืมโทเลสำเร็จมาเลยบ่ได้มาเอ็ดยากแล้วเนาะซื้อสำเร็จมาเอ็ดเลย
อืม เออ อืม
โอ้ก็มื้อหนึ่งซื้อเวลาผืนหนึ่งก็ประมาณหนึ่งมื้อ
แต่ก่อนเพิ่นย้อมเอาเด้
อืม
มันจะเป็นไฟ ไฟอันเพิ่นฮ้องไฟสิงคโปร์เนาะ ไฟธรรมดานะ ฮ้องไฟสิงคโปร์มันลูกใหญ่เนี่ยเอามาย้อมสีแดง เอาย้อมสีแดง ย้อมสีเหลือง
เอาเอาสีแดงนี่สีสีเคมีตลาดหรือว่าเอาจากกอพี่เหลือมาเอ็ดคะ
เอาไปเฮาย้อมดำ บ่สีเคมีตลาดที่สีแดงเด้
อ๋อซื้อซื้อเลย
เออ ถ้าสีเหลืองเพิ่นจังตำงี้น
บ่เอางีนมาตำ
เอองี้นขมิ้นเออขมิ้น
อ๋อ
เพิ่น
ตำแล้วเอาไปเอ็ดอย่างอื่นละต้มอ่ะ
เพิ่นจะเอาตำงี้นเพิ่นจะมีหมกเฟือง
อืม
จะมีหางแล้วเพิ่นจะตำผสมกันแล้วก็เอาฝ้ายไปย้อม
อ๋อสีมันจังตกก็แต่เป็นสีธรรมชาติเนาะ
เออ แต่มันก็บ่ตกหลายได้ถ้าเหลือง ถ้าแดงนี่ก็จะตกหลายหน่อยนึงแต่ก่อนเด้
อ๋อแล้วแล้วตามบ้านเฮาเพิ่นปลูกดอกฝ้ายกันทุกบ้านบ่
เออ ปุผู้เลือเอ็ดให้เด้
บ่ อ๋อเอ็ดให้ไปปลูกฝปลูกให้
ถ้าผู้เลือไปมีให้มันก็จังไปเอ็ด
เก็บฝ้ายมาถ้าบ่มีให้ก็ได้ซื้อ
เออ เออ แล้วก็เอามา อิ่ว
อืม
เอามาอิ่ว เอาแกนออก
เพื่อที่ได้โดนเนาะ
แล้ว บุยโดนหรอก
<laughs> จะ
อิ่วแล้วเอามาดีดให้มันพอง ให้มันเป็นปุย แล้วเอาไปล้อม ไปล้อมให้มันเป็นอันนี้แล้ว เอาไปเข็นเป็นเส้น
อ๋อ
เออ
เรามีเผอสืบต่อหัดตำข้าวหัวเก็บเซิงมากับ
ก็บ่มีเผลอแล้วอะ
ป้าได้ยัง บ่มีอะ
มันเตือนนี่บ่มีเผลอจีเอ็ดแล้วนะ
อ๋อ
ถามนี่ผู้จีเอ็ดไปก็บ่มีแล้วอะยังแต่เนี้ยบ้านยายอ่อนนั่นนะ
อ่า
บ้านเดียวนอกนั้นเพิ่นบ่เอ็ดกันแล้วอะ
แต่หมายถึงว่าเอ๊ะข้าวหัวที่เก็บจกอันอย่างงี้นี่ก็บ่มีเผอมา
บ่บ่มีเผลอเอ็ดแล้ว
ลายนี่เป็นลายดั้งเดิมบ่หรือว่า
ลายดั้งเดิม
นึกว่าคือเฉพาะของบ้านของยายเอง
บ่ ลายดั้งเดิมมามาอย่างเงี้ยเพิ่นฮ้องมาเหยอ
บ่มันมีม้าที่เหลือเลยคะ
อีกอย่างหนึงมันจะมีม้ามอม
ม้ามอมอ๋อตัวน้อยๆอ่ะ
น้อยๆ เออเฮา เออเฮาเฮิ่นหลานไปเลยนี่มันเป็นพระขาวหัวไอ้นั่นนะ
ม้าเยอม้ามอม
ม้ามอมมันมีตัวน้อยๆ
อืมแล้วแต่ผู้มัก
อืม
แล้วสร้างแกมีหลายลายบ่
สร้างก็มีลายเดียวสร้างอะ
อ๋อ นอกจากสร้างกับม้านี่บ่โตบ่คนมีเหลือนี่เพิ่นบ่เอ็ดอ่ะเซอข้าวหัวนี่บ่มีเนาะ
สร้าง ฮั่นแหละไอ้ที่หมอมมาแหละจะมีตัวบะคนน่ะ
ญ่า
มันจะมีอย่างเลยแล้วเฮาเฮาก็บ้านเฮาก็บ่มีบ่ได้เฮ็ดไว้
<laughs>
เออ
เคยเห็นอยู่
เออ มันจะมีตัวบะคนอยู่ยองยองย้อนนะน้อยหนึ่งมายกมาแจ็คที่เหลือบุเพิ่นหาสร้างเอ็ดผู้เฒ่าอ่ะ
ค่ะ ถ้าแต่ก่อนนี้ข้าวหัวสีแดงนี่ไอ้บ่าวเนาะเสื้อ
อืมไอ้บ่าวซื้อผู้เฒ่าก็ซื้อสีแลเพิ่นเอาไปเฮาย้อมแลนย้อมมนินนะ
สีแล
สีแลนี่
มีมีสองสีบ่หรือว่ามีเหลืองๆนำอันที่ว่าฮ้องว่าข้าวหัวตาอิฐหั้นแก
แต่อิดนั้น เพิ่นเอาย้อมดำย้อมดำแล้วเอาไปลอยหม้อนิล
อา
เพื่อมันออกเหลือบๆเออเพิ่นจะมีหม้อคามแกไทยแต่ก่อนนะเป็นห้องเฮานินนะเออเป็นหม้อคามเพิ่นเอาคามมามาแช่น้ำ
อ๋อ กอคามอะ
เออกดคามมาเพื่อเอกคามแล้วมาแช่น้ำแล้วก็เอามาซั่วมัดแล้วซั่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 วให้มันเป็นเหลือเป็นเยื่อคือแป้งนะ
อืม
เออท่านี้มันนอนก้นเลยเพิ่นก็เอาที่ว่าก้อนนั่นนะเอามาเอ็ดที่ว่าอันย้อมมอนินนะ
ฮ้องหม้อนิลเนาะ
เออมอนินนะ
มันเป็นกอคามบ้านเราเนาะ
เออกอคามเพิ่นเฮา
ตอ ก กอมันสูงปานเหลือละกอคามอะ
บุ้ยก็เพียงหัวคนก็ได้เพิ่น
อ้อบ่
เออเพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอามามัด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 เอาแช่น้ำ
ตอนนี้บ่เห็นแล้วเนาะ บ่เคยเห็นแล้ว
บ่มีบ่มี อันนี้นี่เฮาก็บ่ค่อยเข้าใจเด้จะต้องไปถามโอ้เท่าก็บ่มี
อืม บ่ทันแล้วเนาะ บ่บ่มี
บ่มีเกิดแล้ว
<laughs> ผู้เฒ่าก็บ่ค่อยมีแล้ว
บ่มีแล้วแต่ก่อนจะมีบ้านกลางหั่นนั่นเผลอบ้านเผลอฝันเหนือนี่เพิ่นก็ตายมาหมดแล้วหมู่ห้อมเฮานินเออเพิ่นเอ็ดเป็นหม้อเป็นหม้อเป็นหม้อไว้เพิ่นซัว
อืม เพิ่นฮ้องเฮา เฮาหม้อนิล
เออหม้อนินเพิ่นซัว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 
แล้วอย่างที่ที่ยายจำได้
ให้มันนั่นแล้วให้มันนอนก้น
ถ้าหัวบ้านเราแท้แท้แต่ก่อนเนี่ยนอกจากสีแดง สีแล แล้วมันมีสีเหลืออีกคะ ที่เพิ่นนุ่งกันเป็น
สีหม้อนินแหละ
ทั่วทั่วไปแค่นั้นน่ะ
สีอันเพิ่นเฮาฮ้อนฮ้องเอาดำลอยนินจะเป็นผ้าขาวหัวตะอิดเออ
อืม
มันเพิ่นที่ฮ้องผ้าขาวหัวตะอิด
มันก็บ่ได้มีหลากหลายบ่ได้มีสีหลายคือจะนี้เนาะ
นั่นแหละ บ่มีแค่สามอย่าง
อ่า
เออ
มีตาอิด
สีเขียวนี่บ่มีแต่ก่อนนะหาที่มาเซอร์จันนี่แหละ
บ่ อ๋อ
เพิ่นก็มีจะมีก็ดำแดง
เขียวตาหายเอ็ด ดำแดง แต่ก่อนเดะ
เออ เออดำแดง
ดำแดง ตาอิดนี่ก็เป็นสีแลแลแม่นบ่
แล้ว เออแต่อีนี่ก็เอาไปเฮาดำก็ไหม
อ่า
เฮามอกะโลงเพิ่นฮงมอกะโลงแล้วเอามาลอยนินมาลอยนินนี่มันก็จะออกเหลือบๆดำๆคำๆหน่อยนึงเนี่ย
อ่า แล้วก็ข้าวหัวแล้
เออแล้วก็เป็นข้าวหัวตะอีเออก็เป็นผ้าขาวหัวแล่ที่เฮาเฮานินนั่นข้าวหัวเออ
คนละอันแม่นบ่ตาอิดกับแลนี่คนละอัน
บอโคลานโคลาน
อ่า ข้าวหัวแลก็คือสีกรมท่าสีน้ำเงินแม่นบ่
เออ เออสีน้ำเงินแหละแต่เพิ่นหันเพิ่นย้อมนินนั่นแหละเฮานินนั่นแหละ
ก็คือสี อ๋อคือแผ่น แผ่นตัดเสื้อบ้านเราหั้นแหละเนาะ
อืมแผ่นแต่เครือไทยแต่ก่อน
แล้วเราคือเห็นจะนี้เพิ่นมี เพิ่นฮ้องว่าตาอิดแต่ว่าเพิ่นเอาสีเหลืองมาตำเสื้อนำนะ
เออเพิ่นเอาเพิ่นเอ็ดตาเหลืองเหลืองกับตาอีตานั่น
อันนี้คือประยุกต์มา
เพิ่นเอาเหลืองกับเออประยุกต์เอา
แต่ก่อนบ่มีเหลืองเนาะ แต่ก่อนแท้ๆพู้นนะ
แต่เกินแต่ก่อนแท้ๆเขาก็บ่เห็น
เนาะ
เขาว่าหมีเพิ่นย้อมเอาต้องมีเอาเหลืองกับตาอิดคู่กันนะเพิ่นเพิ่นจะเอตาน้อยๆแค่นี้นี่
บ่ อ๋อ เหลืองกับตาอิดแม่นบ่
เออเพิ่นจะเอตาแค่นี้แหละเออนี่จะได้สองตางเพิ่นแหละมันจะมีเหลืองกับตาอิดเป็นข้าวหัวเก็บเซิงเพิ่นน่ะ
อืม ก็แล้วแต่ว่าบ้านเลอมักสีหยังเลอก็เอ็ดไปเนาะ
แม่น
ค่ะ ผู้ชายเอาแค่มัดแอวเนาะ
มัดแอว นุ่งอาบน้ำนี่เพิ่นก็เอาเข้าหัวธรรมดา
อืม บ่ต้องเก็บเซิง
บ่ต้องมีการจกบ่ต้องมีการเป็นเก็บเซิงเพิ่นมีอย่างเพิ่นน่ะ
บ้านที่ว่าจกบ่เป็นก็มีแหละเราว่าเนาะตำได้แค่ตำแค่นั้นแต่จกบ่เป็นน่ะเนาะ
ก็มีเพิ่นก็ตำ เออเพิ่นก็เอ็ดละละ
เออ
นุ่ง
แต่ต้องตำหูซุมื้อ
คาดก็ละละอืมผู้ผู้บ่ได้คาดเข้าหัว
แล้วเวลาไปวัดเพิ่นก็เอาแผ้วโตง
เก็บเซิงก็มี
เข้าหัวเนาะเอาแผ้วโตง
เออเอาผ้า
แม่นแต่ผู้ชายแม่นบ่แผ้วโตงอะ
อืม เออ
ผู้หญิงเพิ่นบ่เอาเข้าหัวแผ้วโตงเนาะ
บ่ผู้หญิงนี่ถ้าเฒ่าแท้จังอย่าเอาเข้าหัวขาว
เข้าหัวขาวคือสีขาวล้วนไปเลยแม่นบ่ บ่เป็นตาเข้าหัว
เออ บางคนก็ตาเล่แต่ไปวัดเพิ่นก็เพิ่นเอาไว้คาดแขนแอว
อ๋อ
เอาไว้แขนหน้าอก
ผู้ ผู้หญิงอะ
เออผู้หญิงแต่ก่อนนะ
เป็นสีแลไปเลย
เข้าหัวแลเออตำอย่างนี้แหละแต่เป็นผ้าแลเลย
แต่บ่ได้เฮ็ดเป็นลายลายแม่นบ่
บ่
ก็คือสีพื้นเรียบไปเลยเนาะ
เออสีพื้นเรียบเลย
แห้งตู้หั้นแม่นบ่
เออแห้งตู้เออแห้งตู้
อ่า
นั่นแหละเพิ่นจะมีถ้าผู้เฒ่าเลยผู้เฮาว่าผู้สาวมีบ่ล่ะเพิ่นว่ามีเด้ไปกะเหลือนี่เวลาไปเกิดนั้นมีเด้ผู้สาวแห้งตู้อือ
แห้งตู้แล้วก็เอาเอ็ดแผ้วโตงไป ก็เป็นผ้าพื้นหั้นแหละเนาะ แต่บ่ได้เอาเข้าหัวเอ็ดเนาะ
เออเป็นผ้าพื้นนี่แหละเออเพิ่นก็ตำเนี่ยเอ็ดเอ็ดพื้นเดียว
แล้วแล้วมีเพิ่นเอาแผ้วโตงนี่เซอผ้าห่มจ่องเพิ่นอย่างงี้มีบ่แต่ก่อนบ่มี
บ่บ่มี
ผ้าห่มจ่องนี่เอาไว้อองน้อง
เอาไว้องน้องเออเอาไว้ห่ม
เอ็ดเปลแม่นบ่ อ๋อ
ห่มมื้อเช้า
แต่นี้ที่เพิ่นเอามาถ่ายรูปกันคงเห็นว่าลายมันงามติบ่เนาะ แล้วเอามาแผ้วโตงหั้นนะแต่ที่แท้แต่ก่อนนี้เพิ่นเอาห่ม
อืม เออ ห่มเพิ่นเอาไว้ห่มมื้อเช้าเออเอาอองน้องละบ่เทื่อไปเกิดหน้าหนาวเพิ่นเอาห่ม
เอาอองน้อง เนาะ ค่ะ
เออเฮาก็มีอันนี้เอาผ้าดอน
<laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องผ้าขาวหัวบ้านหาดเสี้ยว
อืม
ซึ่งเป็นการต่ำหูแบบ เขาฮ้องว่าเก็บเซิงอะ
อืม
เป็น เป็นเซิงม้าเนาะ จกเอาเลยนี่
ถ้าผ้าห่มมานั่งก็มีเด้ที่เป็นนั่นเป็นจะเป็น
งาม